บิ๊กสระแก้วครับ
ว่าไงฮะ
รถเครื่องเก่าๆพวกพันห้าเงี้ยยังมีอยู่ไหมหลังๆนี่มันมีแต่พันเทอร์โบพันเทอร์โบผมไม่เอาอะพี่ผมอยากจะได้เครื่องเก่าๆพันห้า
เอาคุณไม่ค่อยไม่ตามยุคเข้าไปเหรอ
ไม่ตามครับ
คือเขามีพันห้าอยากได้เครื่องพัน
<laughs> อ่า
พอเขามีเครื่องพันอยากได้พันห้า
อ่า
คุณนี่ไม่เคยพอจริงๆนะ
<laughs>
คือชอบเครื่องพันห้า
ชอบเครื่องพันห้า
เอาเพราะอะไรมันชอบเครื่องพันห้า
ผมว่ามัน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 แรง
อัตราเร่งดีกว่า
อัตราเร่งมันดีกว่า
ตอบสนองดีกว่า
ใช่แล้วเวลาเหยียบจะแซงเนี่ยพูดปัดพูดปัด
อ๋อ แล้วน้ำมันไม่สนใจแดกช่างมัน
มันมันไม่สนใจใจไหว
โอ้โห ธรรมดา โอ้โห คุยกับใครไม่คุยคุยกับเสียเสม
<laughs> เอา
อ่าอ่าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเฉพาะ
อ่า
Honda
อ่า
แล้วก็พันห้า
พันห้า
เท่านั้น
มีตัวไหนบ้าง
นี่เลยแจ๊ส แจ๊สจี
แจ๊ส
เค
โอ้ตัว อาร์ เอส ด้วย
ตัว อาร์ เอส นะฮะอันนี้
หายากนะนี่
หายาก
เบาะหนังเกียร์ออโต้
ตัวท็อปสุดอะคันนี้
ท็อปสุดของแจ๊ส จี เค เลย
คือ เอส วี บวกว่าว่าท็อปแล้วอันนี้ อาร์ เอส ท็อปกว่า
โอ้โห
เพราะว่าเป็นตัวแต่งเลย
ชุดแต่งรอบคันสปายเลอร์หลัง
นะเบาะหนัง หนังนี่นำเข้าจากออสเตรเลีย
หนังอะไรพี่
อะหนังวัวออสเตรเลีย
<laughs> จริงเหรอ
พูดไปงั้นแหละ พูดพูดไปเรื่อย นะมีสเกิร์ตมีพา
เดี๋ยวลูกค้าก็เชื่อพอเชื่อมาปุ๊บอธิบายให้เขาไปดูอีกทีนี้ สวยงามครับ
เอาไปเปิดห้องเครื่องหน่อย
รถใหม่ เจ็ดแปดแสนก็ไม่มีขาย
ใช่เพราะว่ามันมันหมดแล้วมันเลิกผลิตแล้ว
<laughs> โอ้โหเครื่องเดิมกริป ฝาโปร่งเดิมหมดเลย
อ่า
อ้าวตัวนี้ก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน
นะ
ตลอดสัญญา นะชุดแต่งรอบคันมา
อ่า ใช่เหรอ รถมันห้าห้านิดๆอ่า
ห้านี้ก็น่าจะแปดแปดพันครับ
เดี๋ยวลูกค้ามาไอ้เสมโกหกอีกแล้ว
<laughs> มันขึ้นอยู่ประวัติด้วยถ้าประวัติดีเหลือผ่อน เจ็ดพัน
อ่าโอเคอันนี้เป็นนางฟ้า เขาเรียกว่าโฉมนางฟ้าป่ะ
ใช่ซิตี้นางฟ้า
ทำไมใครเรียกว่าโฉมนางฟ้าวะ
ไอ้แค่นั้นเขาเรียกว่าโฉมเทวดา
เหรอ
พูดเล่นจบ
เอาความจริงอะไรจากมึงได้เนี่ย เดิมเลยเดิมเลยคันนี้ นี่ผ่อนเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ผ่อนเบาๆ ห้าพันหกพันนี่แหละครับ
เออนะ
เกียร์ออโต้ซิตี้นางฟ้า สามแสนกว่าบาทผ่อนห้าพันกว่า
เออไม่
โอ้เบาะพรม
เอาพาดูพาดู
พรมสวยงามมาก พรมเหมือน
ดู Honda ล้วนพันห้าล้วน
วี ไอพี นะสีน้ำตาลใหม่สีมะขามเปียก
อ่าสีมะขามอ่าต่อไป หายากแต่มีอีกแล้ว
โอ้ <laughs>
แล้วก็ไม่ธรรมดาสีนี้ยิ่งหายากไปอีก
อ่ะ ว่าสีดำจี๊ดจ๊าดแล้วอันนี้
สีส้มไปเลย
สีส้มยังไม่พอ
อาร์ เอส อีก
ตัว อาร์ เอส อีก
สเกิร์ตรอบคันพาร์ทรอบคัน
โอ้โห อ่ะล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อก
<laughs> สีนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับสีเดิมโรงงานเลย
ใช่
นะป้ายแดงเขาจะเรียกว่าส้มอิด แต่มือสองเขาจะเรียกว่าส้มจี๊ด
ไปเปิดห้องเครื่องหน่อยเสม
มาดูกันว่าคันไหนจะไปก่อนกัน
ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้น
สวยงาม
อ่า นะ
มันแพงเพราะเอา อาร์ อาร์ เอส มาติดหรือเปล่าพี่
ใช่ก็จริงๆรถธรรมดาผมเอามาแปะเฉย
โอ้
อัพอัพราคา ขออัพราคาหน่อย อ่ะ
ผมไม่ชอบสีดำแล้วผมก็ไม่ชอบสีส้มอ่ะพี่
ไม่ต้องซื้อ เรื่องเยอะ
มีอีกสีไหม
อะ
ให้เลือกมีอีกสีไหม
อ๋อ นึกว่านึกว่าเรื่องเยอะ เอาเอามามาอีกคันอีกคันนึงอะแต่แต่
โอ้มีครบเลยเหรอ
แต่ไม่ อาร์ เอส นะ อันนี้ธรรมดา
อันนี้ตัวธรรมดา
ใช่
โอ้บ้านอื่นเมืองนอนเขาหากันในควักมันมากอง
อันนี้ตัวอะไรตัว S หรือตัว V วะ ดูพวงมาลัยดิ
ตัวเอสครับ
อ่าตัว S อันนี้ตัว S นะ
บ้านอื่นก็หากันในควัก
มานี่เลย
บ้านนี้มากองอยู่นี่หมด
มากองนี่หมดแล้ว
<laughs> มันกองอยู่นี่หมดแล้วสำหรับ Honda Jazz จี เค กับ Honda City
อ่า
สวยงาม
พันห้าเทอร์โบ
ตัวนี้ก็ผ่อน เจ็ดพัน หกเจ็ดพัน
ไปรถเดิมๆทุกคันนะฮะ
นะ เบรก เอ บี เอส โอ้ฝาโปร่งยังเดิมเลย
เดิมเดิมเดิม เอา ผ่อนตั้งแต่ประมาณเจ็ดพันแปดพันเนาะพวกนี้เนาะพวกแจ๊ส
ใช่ ห้าพันหกพันเจ็ดพันซิตี้ก็จะห้าพันกว่า
อ่าแถวๆนี้นะประมาณนี้
จะอยู่ในเรทประมาณนี้ อ่า
นะก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ใช่
เรื่องประวัติการผ่อนการอะไรอยู่ที่อาชีพลูกค้าด้วยนะแล้วก็เงื่อนไขธนาคารอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นเบื้องต้นคร่าวๆอ่ะใครสนใจ
ใช่
ยี่ห้อ Honda
อืม
เครื่องพันห้า
อ่า
นี่เลยรีวิวให้ครบๆสี่คันรวด
อ่า
อ่ะโอเคครับยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ